สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Mini World นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเอาชีวิตรอดครับ คือบางงานผมก็ map ที่ผมจะเล่นเนี่ย บางครั้งผมก็สร้างไปแล้วนิดนึงนะครับ ไม่เอาไม่เล่น จะเล่นไหม เมื่อกี้มีแขกรับเชิญที่จะมาร่วมเล่นกับเราด้วย นั่นก็คือ พ่อหมากจากช่องลังเกตนะครับ อ่ะเปิดทองลูก ฮะ
โดนเตะออกอะ
เข้ามาแล้วเนี่ย
แป๊บนึงเมื่อกี้โดนเตะออก แบบไม่รู้สาเหตุ
นี่ครับผมสร้างบ้านเอาไว้แล้วนะครับเนี่ยตรงนี้แหละ สร้างบ้านกลางน้ำครับเพราะว่า คนป่ามอนมันเยอะมากเลยครับ
อย่าเล่นตัวละครคนเดียวดิ ต้องเล่นตัวละครด้วยกัน ต้องเล่นตัวละครด้วยกัน
นี่ตัวละครใหม่ครับกระต่ายลาปี้
เฮ้ย มันตัวละครเก่าแล้ว
เก่าอะไร
นานแล้วมันมานานแล้วคุณไม่รู้จริงดิมันมานานแล้วอะ
นานตอนไหนอะ
มันมานานแล้วคุณไม่รู้จริงอะ
มาตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะบอกมาเลย
ตั้งแต่ตอน2020แล้วมันมาตอนนั้น
มันก็ใหม่ไหมล่ะ
ขอไปหาขุดครับ
ก็ใหม่กว่าตอนเริ่มเกมอะ
ขอไป นี่ไง
ไปขุดเหมืองไปถ้าจะมาก่อกวนก็ไปขุดเหมืองเล่นไป
เจอเหล็ก เจอเหล็กเพียบเลย
เนี่ย ดวงอาทิตย์หรือดวงจันทร์นี่ครับโคตรสวยเลยมองใต้น้ำอ่ะ
เดี๋ยวครับคุณทำไมเน็ตเจ้าของห้องไม่ค่อยดีเลยครับ ดูเน็ตคุณก่อนนะ
นี่คุณก็ไม่ต้องเล่นจบ
ทำไม คุณไม่ติดล่ะทำไมผมคุณไม่ติด ขุดไม่ติด มันขุดอะไรไม่ติดเลย
เดี๋ยวดูเน็ตให้
ขุดอะไรไม่ติดเลย
เดี๋ยวเข้าบ้านก่อนเพื่อความปลอดภัย เดี๋ยวขออนุญาตดูเน็ตให้ก่อนนะครับ โอ้โหแบตเหลือ4เอาไงดีเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงจะจัดการเอง เห็นแล้ว ไหนดีนี่5 ตีเลย เดี๋ยวรอโหลดก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้า แล้ว เดี๋ยวเข้าเกมแล้ว และเนี่ยก็คือการเปิดเผยที่หน้าจอของผมนะครับ อ่ะเข้าห้องมาแล้ว
เออ
ไปกันเลย
ไม่กดอะไรไม่ติดเลย ติดไหมเนี่ย มา กดกี่รอบเลยก็ไม่ออกแถมวางบล็อกอะไรก็ไม่ติด
อ่ะไปออกเข้าใหม่ไป
มันก็ขึ้น ได้
สร้างกำแพง
อ่ะเข้ามาแล้ว
ผมจะไปดูอ้อยที่ผม
บอกให้เข้าใหม่ใช่ไหม
ปลูกเอาไว้นะ อ้อยอ่ะ
พูดติดแล้วพูดติดแล้วพูดติดแล้ว
เออ คุณติดแล้ว ไปเลยไป
อ้าวไม่ติด ไม่ติด
ก็แล้วแต่คุณละกัน
ออกอีกรอบนึงแล้วเข้าใหม่ เกมบั๊กหรือเปล่าไม่รู้แต่ขอแป๊บหนึ่ง
ว่ายน้ำมาเองมันช้าจริงๆเลย เราลืมเลยนะเนี่ย ว่าผมมีเรือ เดี๋ยวเราตัดอ้อยกันนะ
ไปแล้ว
ตัดอ้อยไปปลูก
นี่ดู
มาเข้ามาใหม่
ปลูกก็จะได้เอามาทำกระดาษ แล้วไปกระดาษแล้วก็เอากระดาษไปทำเป็นระเบิด
อ้าไปฉีดน้ำชา แล้วเบื่อแล้วก็อินชา
โอ้ยแมงมุมมาตอนไหนอะ อีแมงมุมน่าเกลียด ตีเด็กไอ้ตีไม่ใจ
เอ๊ะคุณติดอีกรอบ
อีตายซะแมงมุมน่า
ผมต้องการขุดเหล็ก แก้วขุด
ไม่ตายแน่เลย
เอ้เกมผมมันมีปัญหาคุณ เน็ตผมมันไม่ดีหรือเน็ตคุณมันไม่ดีเอง รู้สึกว่ามันค้างๆนะ
โอ้คนป่ามา คนป่าหอก
เน็ตผมก็ดีเยี่ยมเดี๋ยวผมต้องไปดูแบบ
เอารีโมทมาสิ
คน
กูเผลอไม่ได้ดิเนี่ย
กระต่ายน้อยลาปี้เพิ่มเลือดด้วยตัวเอง
เผลอไม่ได้เลย เข้ามา จุดเลยป้าด้วยนะ เข้ามา
เดี๋ยวผมลง เดี๋ยวลงออกจากอันนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ เข้ามาจากช่องอังกฤษได้ออกไปแล้วนะครับ
โอ้มันเข้าไม่ได้
ทำไมฮะ
ไม่รู้ มันเล่นไม่ได้มันค้าง
อย่างงี่เง่า งี่เง่าไปนอนแล้ว
เดี๋ยวต้องรีบขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปหาคุณแล้ว ผมต้องขึ้นไปแล้ว ผมคิดว่าที่นี่มันไม่ปลอดภัย
ขึ้นมาหาเลย เดี๋ยวนอนหลับฝันดี
ที่นี่มันไม่ปลอดภัย
นอนหลับฝันดีมากเลยครับตอนนี้
อู้นั่นไงแสงสว่าง ที่พาเราไปสู่